หลักฐานมีสถิติอ้างอิงชัดเจนยังบิดเบือนได้ และประชาชนจะเชื่อถือคำพูดอะไรของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้บ้าง หรือแม้แต่เมื่อวานนี้ค่ะยังกล่าวอย่างเลื่อนลอยว่ากู้เงินมาใช้หนี้รัฐบาลอื่น ท่านรู้หรือไม่คะว่าท่านอยู่ในนี้มาเจ็ดปีแล้วอยู่ภายใต้การนำของคนที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านยังคงสุภาษิตเดิมไว้ไม่เปลี่ยนแปลงว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง สุดท้ายนี้ค่ะดิฉันขอเรียนว่า งบประมาณที่รัฐบาลมาเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรในปีนี้ ไม่สามารถสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้ ให้ไปแล้วรัฐบาลก็ใช้แบบไร้ทิศทาง ไม่ได้ใช้เพื่อแก้ไขปัญหาดิฉันเป็นห่วงประชาชนว่าหากรัฐบาลบริหารประเทศเช่นนี้ประชาชนต้องตกทุกข์ได้ยากดำรงตนอยู่ได้ด้วยการรอรับเศษเงินที่รัฐบาลคิดจะแจกก็แจกเท่านั้นแต่ไม่เคยสร้างรายได้หรือเศรษฐกิจที่ยั่งยืนให้กับประชาชนเลยดิฉันจึงไม่สามารถเห็นชอบในวาระรับหลักการนี้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ เรื่องที่มีหลักฐาน